วันนี้ เป็นมื้อ ครบรอบยี่สิบปี ที่มาอยู่นี่ ข้าวเดียวนึงได้ได้ยี่สิบปีแล้ว อยู่เดียวเดียว กินเวลาไปยี่สิบปี ก่อนสิได้มาอยู่นี่ก็อยู่ ฉะเชิงเทรา ท่าตะเกียบ แถวอ่างฤาไนนั่นแหละ บริเวณที่อยู่แตะกอน เฮ็ดศาลา วัดป่าทุ่งทรายศาลากระจก แต่ก่อนก็บ่รู้จักว่าสิใส่กระจกเด้ ปรากฏเห็น แต่ของนอนอยู่ในศาลา ศาลาวัดทุ่งทรายนะ ศาลาให้แต่เฮ็ดโค้งขึ้น บ่ทันรู้จักว่าสิใส่กระจกแล้ว ปรากฏ นิมิตฝัน ฝันว่านอนอยู่ในศาลา อยู่หม่องพระประธานตั้งพอดี นอนอยู่หันเป็นเตียง แต่ว่ารอบๆเป็นกระจกแอมอยู่ นอนอยู่ดีๆไอ้ เตียงมันเลื่อนออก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 ตรงประตูพอประตูประตูมันก็เปิดเอง แล้วมันก็เลื่อนออกมาตามทาง เอ้ยเห็นเครื่องหมายอย่างนั้นล่ะ พิจารณาโอ้ เฮาสิได้หนีจากนี่แล้วเว้ยว่าซั่น เฮาสิได้หนีจากนี่แล้วเว้ยว่าซั่นเฮาบ่ได้ว่าสิย่างหนีเด้ว่าซั่น นอนอยู่ซื่อมันก็เลื่อนออกไป มันจำเป็นต้องไปแล้ว พิจารณา เฮาสิไปไส ออกจากนี้แล้วเฮาสิไปไสเฮ็ดศาลาแล้วนี่ต้องไปแล้ว เฮ็ดศาลาแล้วต้องไปแล้ว ย่างจงกรมอยู่ ได้ยินเสียง ถ้าอาจารย์บ่มีบ่อนไปก็ไปถ้ำตะแบกเด้อว่าซั่น เสียง เสียงมาในอากาศ เอาอย่างยังกลมอยู่กำลังเพิ่นเพิ่นจิตสงบไปแหละคิดเรื่องสิไปไส คันเฮ็ดศาลาแล้วสิไปไส มันก็ดังขึ้นมากองขึ้นมาในโลกนี่แหละ คันอาจารย์บ่ทันมีบ่อนไปก็ไปถ้ำตะแบกเด้อว่าซั่นจักอยู่ไสถ้ำตะแบก บ่รู้จัก แล้วก็แล้วไป เมื่อนึงอีก พอจิตสงบแล้วก็ได้ปรากฏว่าหอมา หอมาทางอากาศ มาเห็นโคกหนึ่งมันเป็นภูเขาต่ำๆ เห็นเป็นภูเขาต่ำๆมีพระพุทธรูป มีของเก่าปรักหักพังอยู่ ก็เลย เลาะๆเรียบๆไป พอดีมีตาปะขาวเฝ้าอยู่หั่นว่า มนต์แหน่ครูบาอาจารย์ว่าซั่น มนต์ลงมาพี่แน่ว่าซั่น แล้วก็ปรากฏว่าเห็นแค่นั้นแหละ แล้วก็แล้วไป เป็นเครื่องหมาย จากวันเป็นเครื่องหมาย หลังจากบุญกฐินแล้วเฮ็ดศาลาแล้ว ขึ้นมาเที่ยวอีสาน บุญกฐินแล้ว ทางฝุ่นแล้วธุระแล้วก็ขึ้นมาอีสาน มาก็มาลง รถที่ว่ามาลง พามาส่ง วัดป่าบ้านเดชบ้านน้องแก่นะ น้องแก่เต่าไหนะ ก็มาพักอยู่หันข้าวหนึ่ง โยมก็นิมนต์มา พักวัดป่าบ้านหาด มองเขาเฮ็ดวัดเทพนิมิตนะ ก็มาบ้านคำใหญ่ บ้านคำใหญ่ก็มาพักอยู่เป็นระยะหนึ่ง วัดป่า มาบ้านดอนขี พอดีมาพักอยู่บ้านดอนขีนั่นอยู่โน่นศาลาก็เจ้าโน่น โรงเรียนเก่าก็เจ้า โยมเขาเลยมาบอกให้ฟัง อาจารย์ว่า ผมสิพาไปเบิ่งหม่องนึง ตอนแรกก็ไปเบิ่งนี่แหละบ้านบ้านโนนสูงเนี่ย มีที่อยู่สิบแปดไร่อยู่กลางทุ่งนาน้ำท่วมดังปอดๆคนเอา คันมันพักอยู่นี่คันมันอยู่เฮ็ดวัดนี่ก็ น้ำท่วมดังเด้อว่าซั่น ไปเบิ่งแล้วก็บ่อยู่ดอก เขาเลยพามาเบิ่งนี่ ผีหายหายหลอกคนฮอดยามเว้นเด้ว่าซั่น ว่า อยู่ไสอยู่หนองสาดว่าซั่นว่า โคกหนองสาดว่าซั่น พามาเบิ่งมาบ่ายๆพอย่างเข้ามาในเดินนั่นน่ะเอ๊ะคือคุ้นๆตาว่าซั่น เคยเห็นอยู่ไส หม่องนี้ให้เขาคือเคยเห็นเฮาคือพันเคยมาจักเทื่อเคยเห็นว่าซั่น มาพิจารณาโอ้เฮา ได้เครื่องหมายว่าเฮาเหาะมา ผ่านมาทางนี้ มันมันนี่แหละเดินนี่แหละว่าซั่น เฮาปรากฏเห็นแล้ว มาเห็นโอ้แต่ว่าป่าไม้เฮาเราบ่มักหลาย บ่มีห่มอยู่จักเม็ดว่าซั่น หาห่มสิอยู่ก็บ่มีเด้ มีต้นเหลี่ยมต้นนึงอยู่ในโคกนี่ใหญ่กว่าหมู่ ต้นเหลี่ยมต้นพอก มีเท่านั้นแหละ บริเวณในโคกนี่ต้นไม้มีแต่ต้นซ้ำขาซ้ำนี่แหละ ไม้ซาดไม้กุงกับต้นนี้ท่านใหญ่ มองพอเป็นลบได้ก็ใต้ห่มเมียดแอร์ไหม ห่มเมียดแอร์หลายๆนะมันอยู่ติดกัน พอลบแดดได้ ก็แค่นั้นมันได้อยู่ในป่าเนี่ย ก็อยู่ก็บ่คิดว่าสิอยู่เด้บ่มักป่ามันป่ามันร้อน ก็บ่กล้าว่าสิอยู่ดอก อยู่มาพี่น้องหลายมาหลายมา เออ ไทยพี่น้องหลายมาหลายมามันเป็น มันซ้ำกันกับสารของใส่เจ้าของ หาภาระใส่เจ้าของพระเจ้าเอาเงินมาถวายจะเอาไปหยัง ก็เฮ็ดส้วม <laughs> ว่าเฮ็ดส้วมดอกเฮ็ดอันนั้นเฮ็ดอันนี้ขึ้นมา ก็เลยได้อยู่มานั่นแหละ เฮ็ดห้องน้ำ ก็ให้พระเณรได้ใส่ก็เจ้าละว่าคิดเฮ็ดให้ พอเฮ็ดห้องน้ำให้พระ ได้ใส่ในนี่ธรรมดาตะเก่ามาฮอดก็ เฮ็ดตามธรรมเนียมพระเฮา ขุดหลุม ขุดหลุมซะแล้วก็ หลุมลึกๆก็ไม่เฮ็ดหลุมฐานสวมฐานนะพอได้ใส่ละเอา ไม่ไหม้ไปตองแอมแอมไว้เอา พอได้เข้าไปรีท้าย ในห้องส้วมนั่น แต่แค่นั้นน่ะโยมมาเห็นก็จะโอ้ยสันเฮ็ดส้วมเฮ็ดส้วมมาแล้วก็เจ้า มาทำบุญก็เจ้าโศกหมานก็เจ้าก็เฮ็ดส้วมให้เฮ็ดอันนั้นเฮ็ดอันนี้ให้ ก็อยู่มา โดนเติบหลายเดือนมาวันนี้คนมาถาม บอกความนั้นความนี้ ก็เลยว่าจะว่าเป็นอย่างนี้พี่บ้า พี่บ้าปาก เขามาหย่อแหย่ความนั้นความนี้เขาสั่งคอยสิอยู่นี่ละว่าซั่น <laughs> สิจำพรรษานี่ละว่าซั่น หลงปากเบ้าออกไป ก็เลยได้อยู่มาแต่พุ่นละ ปีสี่สาม ปลายปี ตั้งแต่ยี่สิบห้าธันวาคมปีสี่สามมา ก็เท่าปานนี้แหละเป็นเวลายี่สิบปี เฮามาอยู่นี่นะ มันสิมีเรื่องมีเล่าอยู่ว่าซั่นก็คิดอยู่ แต่ว่ามานี่ กิริยาคือเครื่องหมายในการมานี่ ได้นิมิตว่าหอมาว่าซั่น แสดงว่าเฮาสิดังอยู่โค้งเขตนี้เด้ว่า <laughs> เฮาสิมาดังแถวนี้แล้วมาแบบเหนือเมฆว่าซั่น หอมา อันเขาบ่นิมนต์เฮาลงมาเฮาก็บ่ลงว่าซั่น คือตาปะขาวนั่นคือสิเป็นภูมิอยู่นี่แหละ มนต์ มนต์แม่ครูบาอาจารย์ว่า เป็นเครื่องหมาย ก็สิได้มาอยู่นี่ พอมาอยู่นี่เสียงดังก็มาดังมาเรื่อยอยู่ นิมนต์อาจารย์ไปทำตะแบกแน่ว่าซั่น เขาก็ดังมาเรื่อยอยู่เด้แต่ว่าหังบ่หัวซ่า <laughs> ดังแล้วก็แล้วไปมันมีแนวเหตุหลายแนวอยู่ว่าซั่น เสียงเบามาเรื่อย บางทีก็เป็นนิมิตฝัน เห็นถ้ำตะแบกนั่น แต่ว่ามันอยู่ไสแต่บ่เคยไปบ่เคยเห็นจักเทื่อ ไอ้นิมิตเครื่องหมายเห็นถ้ำตะแบกเห็นผู้อยู่หัน เห็นผู้อยู่หน้าถ้ำหัน เขาก็มาม่น เทวดาพวกก็เมียอยู่หันเฝ้าอยู่หัน เขาก็มาม่นอยู่แต่ว่าเขาบ่ได้หัวซ่าน้ำเขา แต่ว่ามันอยู่ไสบ่เคยเห็นจักเทื่อ นี่แหละก็อยู่มาเรื่อยๆก็ค่อยเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ไทบ้านไทเมือง ทำบุญทำทานมาจะเสียไปหยังก็ได้เฮ็ดเป็น กุฏิศาลาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่มา อยู่มาหลายปีก็ คันมันได้อยู่แล้วได้เฮ็ดแล้วก็เลย ซื้อที่ แปลงของพญาโดมหัน สิบสี่ไร่ ขอซื้อแล้ว เฮ็ดเป็นวัด ขึ้นมา ก็ได้ รับอนุญาตสร้างวัด รับอนุญาตตั้งวัด ว่านั่นแล้วก็ คิดขึ้นมาอีกแหละความคิดมันหลายคนกินข้าวหลายหวด ความคิดใหญ่ <laughs> กินข้าวหลายหวดมันความคิดใหญ่ เฮาสิเฮ็ดโบสถ์มันสิแล้วบ่น้อบ่มีเงินแท้ คิดดูตาดูเขาก็ปรากฏขึ้นมาในจิตในใจนะก็เลยมาซื้อที่แปลงนี้อีกแปลงมองเฮ็ดโบสถ์นี่ ซื้อธงหน้าก็เจ้าแล้วก็ถมดินขึ้น มองนี่ก็อยากขายพอดีได้ที่แปลงนี่ เพราะว่าก็เจ้าเฮ็ดหน้าแล้วว่านเขาสามกระสอบได้ขึ้นสอบหนึ่งจังซี่นะย่ามบาน <laughs> มองได้มันผิดเป็นวัดเนาะมันเป็นจังซั่นน่ะเฮ็ดทำมาหากินหยังก็บ่เจริญบ่ขึ้น ปลูกมันก็บ่ได้ เฮ็ดนาก็บ่ได้เข้าซะแล้วก็ ติดป้ายขายบ่ติดป้ายไปอวยมาทางวัดนะโอ้แสดงว่าเขาเจ้าอยากขายให้เฮา <laughs> มึงอยู่ผู้ใดย่างไก่มาทางนี้แล้วติดป้ายก็เบอร์โทรอวยเขามาทางวัดทางในวัดนั่น แสดงว่าเขาเจ้าอยากขายให้เฮา คือแล้วเว้ยว่าใจเฮาคิดละคือใจเฮาคิดละ ก็มาเสี่ยงเมืองนี่แหละ อธิษฐานเสี่ยงเมืองมาภาวนาอยู่ในเดินทงหน้ากับเจ้าเนี่ยเอาเต็นท์เอากดมากลางนี่ กลางทงหน้านี่ มันปรากฏแสงสว่างขึ้นอยู่บริเวณนี้ มันโฮงขึ้นอยู่นี่ แสดงว่าเป็นไปได้ แสดงว่าเป็นไปได้เฮาสิเฮ็ดโบสถ์หม้องนี้มันสิเจริญรุ่งเรืองอยู่ว่าซั่น เห็นเครื่องหมายจังซี่แหละก็เลยตัดสินใจว่าเฮ็ดโบสถ์ เลยถามหมู่ผู้เฒ่าอยู่นี่ล่ะ ผู้เฒ่าว่าซั่น สิพาเฮ็ดโบสถ์หมู่เจ้าสิว่าจังได ก็แล้วแต่อาจารย์แล้ว <laughs> แล้วแต่แล้ว เฮามีเงินอยู่หลายปานใด ถามกันแล้วมีเงินอยู่สามหมื่น สามหมื่นหรือห้าหมื่นหมดตอนนั้น เงินเฮามีอยู่เท่านี้แล้ว มันสิแล้วจ้ะอาจารย์อาจารย์เฮ็ดหมดแล้วประมาณสี่สิบล้านแล้ว เฮ็ดประมาณนี้แหละเฮ็ดโบสถ์ใหม่ เฮ็ดโบสถ์ใหม่ ข่อยบ่พาหมู่เจ้าไปหาแพร่เขาดอกคันว่าสิเฮ็ดก็เฮ็ดข่อยสินั่งท่าเอามันอยู่นี่ล่ะเงินว่าซั่น บ่พาไปแพร่เขาดอก สินั่งท่าเอาเงินอยู่นี่ล่ะ หาอยู่เดือนวัดนี่ล่ะ ก็ตัดสินใจพากันเฮ็ดนั่นล่ะ ได้ซื้อที่ พอซื้อที่แล้วก็ ซื้อ แปดหมื่น มั้งสี่ไร่นี่ ก็นั่นก็เจ้าก็ว่าโอ้ยดีหลาย วัดซื้อให้ว่าซั่น ดีหลายว่าซั่น บางทีมันบ่เป็นราคาแถวนั้นมันเฮ็ดหยังบ่ได้ที่มันบ่มีราคา เฮ็ดนาก็บ่เป็นนาเฮ็ดไร่ก็บ่เป็นไร่ คำมองได้มันเคยเป็น ที่วัดมาแต่เก่ามันมักเป็นจังซั่นล่ะ มันเฮ็ดหยังก็บ่งาม เป็นที่สงฆ์ มันเฮ็ดอิหยังมันก็บ่ค่อยขึ้นค่อยงามนะทำมาหากินบ่เจริญ ก็ได้ซื้อนั่นน่ะเฮ็ดไปเฮ็ดมาเรื่อยๆผู้นั้นบริจาคไม้ผู้นี้บริจาคไม้ ไม่ดูพอเสียตบทไม่ดูได้บ่เอาไม้อื่นว่าซั่นเอาแต่ไม้ดูว่าซั่น นี่ได้ไม้อื่นมาแจมอยู่ หม่องช่อฟ้านี่แหละ เป็นไม้กันเก่า มาแจมอยู่ในโต หลังคาโบสถ์ นอกนั้นก็เป็นไม้ประดู่ทั้งหมด มันก็หายากแน่ไม้มันแพง แพงก็หินก็ปูน หายากนำใส่การเวลานำได้มาแล้วก็บ่มาเสียได้ก็มาโบมมาเฮ็ดหยังให้มันแห้ง ใส่เวลาหลายอยู่ บัดนี้ผู้หมดไม้บริจาคก็ซื้อแล้วมองได้เขาขายได้ยินว่าขายก็ไปเลาะทงเลาะทาหาหมดเลยโขงเขตวันนี้เขาว่าสิขายอยู่หั่นแล้วว่าซั่นไปเบิ่งว่าซั่น นำไปเบิ่ง ตกลงราคากันได้ก็ซื้อตัดเอาแก้มา เอาไปมามันหมดหม่องสิเอาสั่งโรงเลื่อยก็เจ้า จังหวัดเลยพุ่น ขนมาให้ แต่เสียดายก็ยังนี้เงินกองอ้อยอยู่ไม่เงินกฐินเฮาปีนี้ได้กฐินสองล้านว่าซั่นซื้อไม่หมดแล้วได้เท่านี้แล้ว กองอ้อยอยู่ เงินกฐินได้เฮ็ดได้เท่านี้ว่าซั่น อืม จังซั่นล่ะก็เฮ็ดมาใช้เวลาหลายปีอยู่ สร้างประเทศซ่านำเพราะว่าขาเวลา เฮ็ดแล้วล่ะก็ได้ฉลอง ฉลองปีหกสองมันบ่หกสองหรือหก หกสองแล้วเนาะ ฉลองบางปีหกสองครับ แล้วก็ว่างานฉลองโบสถ์ โบสถ์มันก็เฮ็ดบ่ยากดอกฉลองมันก็ธรรมดาแต่ว่าเฮ็ดสิเฮ็ดให้มันใหญ่อลังการ เลยจัดงานขึ้นสิบมื้อสิบคืน ในการจัดงานเนี่ยก็บ่มีแนวงานเด้เอาพระเฮางาน บ่มีแนวเสพแนวงานดอกหมอหลองหมอลำบ่มี บ่มีอิหยังมาเสพมางานเอาพระเฮา บวชพระ ที่แรกว่าสิบวชร้อยแปดรูป ไปมาได้ร้อยห้าสิบ บวชพระไม่ร้อยห้าสิบกว่า แล้วก็ พระมาร่วมงานนำอีกเป็นพระประมาณสองร้อยเลี้ยงพระมือละสองร้อยซุมื้อซุมื้อเอาพระงั้นเนาะ อ้ำเศร้าบิณฑบาต บริเวณวัดนี่นะบ่ไปไกลเพราะว่ามันสิลำบากในการไปกันมาก ญาติโยมพระเจ้าพระเจ้าข้าวก็มาเต็มเดินวัดซุมื้อเด้ แห่นาคมาแต่เชียงยืนแห่ตะบายสองมาฮอดพี่หาโมงแลง รถอันพีรีหรือผู้ใดก็อยากเอนาคเจ้าของแล้วมันงาม มันเป็นงานใหญ่อลังการของเชียงยืนเลยของสารคามก็ว่า เป็นงานใหญ่ จัดขึ้นแล้วก็ใหญ่ งานฉลองโบสถ์ ว่าสิบมื้อสิบคืนเป็นอันเป็นงานอันบ่เป็นงานอีก เพราะว่าหลังจากงานฉลองโบสถ์พระก็ยังอยู่คือเก่า ยังเกือบ ยังเกือบร้อยห้าสิบ มีสึกไปแน่ มันก็อยู่มาหลายมื้อเป็นเครื่องเดือนมามั่งย่างกี่ได้นะแต่ละองค์ มันก็เลยกลายเป็นงานใหญ่ของวัดเออนี่แหละฉลองโบสถ์หมดอะไรก็สร้างหัวมันตัวเฮาเฮ็ดเอาบุญว่า บวชพระ เป็นร้อยเป็นสั่ง ก็บ่แพ้เจ้าวาด <laughs> บ่แพ้วัดแพ้ว่า ธรรมดาก็เจ้าเฮ็ดโบสถ์ขึ้นมานี่ เฮ็ดแล้วแล้วก่อนสิฉลองเจ้าวาดตรงนี้ได้ว่าซั่น <laughs> หนีไปลี้อยู่บ่อนอื่นว่าซั่นเจ้าวาดสิตายว่า มันแพ้ว่าซั่นนะ นี่บ่แพ้แล้วว่าซั่น บวชพระใส่หลายๆมันก็เศร้าแพ้ตัว <laughs> เออมันแก้เคล็ดเลย ก็บ่เป็นหยัง บวชพระใส่ได้เป็นร้อยเป็นสั่งแล้วมันก็ มีอานิสงส์แล้วก็บ่แพ้แล้ว พอฉลองโบสถ์แล้ว ก็มีเงินเหลืออยู่บางส่วน ก็เลยมาปรารภเรื่อง สิสร้างเจดีย์ เพราะว่าอธิษฐานไว้ว่าคัน พระบรมสารีริกธาตุเสด็จมาหลาย ก็สิเฮ็ด คันบ่เสด็จมาหลายก็สิบ่เฮ็ด คันพระธาตุบ่เสด็จมาก็สิบ่เฮ็ดเพราะว่าคันเฮ็ดแล้วสิตายป่า สิเฮ็ดบ่แล้วนะ คันผู้ขาสิเฮ็ดบ่แล้วนี่คันสิตายป่านี่ก็อย่าให้มาเด้อว่าซั่นอย่าให้ได้เฮ็ดนะ อธิษฐานออกมาพระธาตุก็มาเรื่อยๆอยู่ เสด็จมาเรื่อย มีมาเรื่อยๆอยู่ เนี่ยก็เลยตัดสินใจว่าเฮ็ด ก็ได้ซื้อที่บริเวณนี่แหละ อันที่เฮ็ดอยู่ในนี่ขอเฮ็ดเรื่องขอไปแล้วมันบ่ผ่าน เฮ็ดอยู่ในป่าสาธารณประโยชน์นี่บ่ผ่าน ก็เลยได้ซื้อที่ ซื้อไปซื้อมาได้ที่เจ็ดสิบไร่ บริเวณที่สิสร้างเจดีย์เนี่ยหกสิบ หกสิบไร่ และส่วนที่เป็นเจ็ดสิบมันอยู่ข้างเมรุ เป็นหม่องลานจอดรถพอดีละว่า นี่แหละซื้อที่ได้เจ็ดสิบไร่แล้วก็มาซื้อเครื่องไม้เครื่องมือ พวกรถแมคโครรถดั้ม ต่างๆรถไถต่างๆเนี่ย มันก็ตกเงินไปหลายล้านพอสมควรอยู่ เครื่องซื้อที่เครื่องซื้อรถแมคโครเนี่ยมันมันตกไปสิบล้านอยู่บ่ ถมดินมื้อนี้นะเงินสิบประมาณสิบล้านอยู่สิบกว่าล้านอยู่ แล้วก็มาถมดินแล้วก็มาเฮ็ด ปีที่แล้วเฮาก็ วางศิลาฤกษ์ ได้เงินส่วนหนึ่ง ได้เงินแล้วก็มาเฮ็ดเสาเข็ม เสาเข็มนี่เฉพาะเสาเข็มเจาะ หมดไปสิบสองล้าน ซึ่งมีในดินได้นั่น รวมเป็นเงินยี่สิบกว่าล้านที่เฮาทุ่มลงไปมองหันละส่วนนั้น ป้าต้องใส่หลายอยู่ตัวเรา เงินคือได้แค่ละยี่สิบบาทนึงก็ใส่วัดยี่สิบล้าน <laughs> นี่แหละใส่เงินสิบเงินสามเงินพี่น้องมาเฮ็ดบุญ ผู้นั้นมาผู้นี้มาหยอดใส่ตู้ไว้แล้วก็เฮ็ด ก็บ่ลำบากดอกก็เฮ็ดไปเรื่อยๆบัดนี้ส่วนที่สิเฮ็ดต่อไปนี่ ก็คือ ทางบริษัทสิมาคุยกันมื้อแลง เรื่องส่วนที่สิเฮ็ดต่อไปคือตัดเสาต่อ ตัดเสาเข็ม เฮ็ดต่อหม้อขึ้นมาแล้วก็มีโครงสร้างเฮ็ดเสา ยกเสาเอก ของเฮาเนี่ยแหละ ซึ่งเสาประมาณสิบเจ็ดต้นเนี่ยเป็นอยู่ช่วงกลางของเจดีย์ที่สิยกขึ้น ตามแบบที่ สถาไอสถาปสถาปนิกหรือว่าวิศวะที่เขาเจ้าคำนวณออกมาเนี่ยมันตกไป สิบเอ็ดล้าน ขันเฮ็ดทั้งหมด ของเสาทั้งหมดทุกเสา ร้อยกว่าต้นเนี่ย มันสิตกไปยี่สิบล้านพอดีแล้วเอาส่วนหน่อยก่อนเอาสิบเอ็ดล้านนี่แหละส่วนสิบเอ็ดล้านคันที่เอาส่วนยี่สิบล้านเนี่ยบ่ไหว เงินเฮาอาจสิปงบ่ทันสิได้ท่ากัน สิคุยกันมื้อแลงนี่แหละเจ้าสิมาคุย เรื่องสัญญาอิหยังต่างๆที่สิเฮ็ดต่อไป อันนี้คือเรื่องเล่าของวัดเฮา ที่สิเฮ็ดคือสร้างพระไตรรัตนเจดีย์อันสร้างขึ้นมาเนี่ย ถ้าสิเฮ็ดออดปอดแอดแปดมันก็แล้วแล้วล่ะ สิบล้านเศร้าล้านมันก็แล้วล่ะถ้าเฮาเฮ็ดขึ้นมาให้มันใหญ่เลยให้มันเป็นที่หนึ่ง เฮ็ดอย่างจริงก็เป็นที่หนึ่ง จัดงานก็เป็นที่หนึ่งแล้วล่ะ บัดนี้ การที่สิสร้างพระไตรรัตนเจดีย์เพื่อบรรจุพระบรมสารีริกธาตุแล้วก็พระอรหันตธาตุพระธาตุครูบาอาจารย์ในยุคปัจจุบัน ที่สิบรรจุนี่ คือเหตุให้ใหญ่ ด้านบนเป็นทรงของพระธาตุ หน้าดูน ลงมาด้านล่างเป็นวิหาร ให้ใส่ประโยชน์สั้นล่างนำ สั้นบนองค์เจดีย์ ก็สิเป็นการประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุแล้วก็พระอรหันตธาตุ โครงสร้างก็สิประมดหมดประมาณอยู่ดอกร้อยล้านอยู่โดยเฉพาะโครงสร้าง งานตกแต่งบ่ทันได้เว้า ใส่เงินหลายอยู่ ประกาศไปบอกไป นี่เว้าเรื่องเล่าของวัดที่กำลังสิเฮ็ดที่เป็นมาแล้วก็กำลังสิเป็นไป เพราะว่าสถานที่นี้มีประโยชน์หลาย มาอยู่นี่ก็ได้ประโยชน์หลายเด้ คือ จากพื้นเดิมฐานเดิมคนแถบนี้ พากันนับถือภูตผีปีศาจซะส่วนหลาย พระก็ถือผีก็เอาเอาสุอันสุแนว เอาหมดสุอย่าง ถือเอาผีหมอลำหมอส่งอีหยังต่างๆนะเอาหมดละเขาว่าได้ดีเอาให้หมดเอาให้เรียบ นี่นะบ้านเฮาถือจังซั่น พอมาอยู่นี่ปุ๊บก็คอยสอนมาเรื่อยๆหลายปีมานี่ก็เอิ้นว่าได้ผล คนหันเข้ามา ถึงคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เริ่มมั่นคงขึ้นมา ปกติก็มีแต่ให้ทานบ้างรักษาศีลบ้าง พอมาอยู่นี่สอนในภาวนา ทำความภาคความเพียรทางด้านจิตใจ ภาวนาเด้อว่าตั้งใจใส่พระรัตนตรัยให้มั่นคง สอนมาก็เริ่มได้ผลมาแล้ว สังเกตจากการที่เฮาเป็นงานในพรรษาหรือว่าเป็นงานแต่ละเทื่อ ช่วงในพรรษาในวันพระ ก็มีคนมาสวดมนต์ภาวนาน้ำเฮา อย่างหน่อยก็คือประมาณสามร้อย วันศีลหนึ่ง มือสำคัญสำคัญก็ เป็นพันเด้คนมาสวดมนต์เวียนเทียน วันสำคัญในศาสนาคนมาปฏิบัติธรรมนำเป็นพันในเอิ้นว่า ได้ผล การเผยแพร่ได้ผล เนี่ยว่าบัดนี้เกิดขึ้นมาเนี่ยมันเป็นผล มีผลในพุทธศาสนา สำหรับโขงเขตนี่แต่ก็บ่แม่นแต่เขตนี่สำคนทางอื่นได้ยินได้ฟังมาก็มาเลื่อมใสก็พากันมา มาทางไกลก็มาอยู่ปฏิบัติธรรม มาฝึกมาหัดอยู่จังซี่แหละ นี่แหละเอิ้นว่าได้ผลละ ทางด้านจิตใจทางด้านศาสนาแท้ๆได้ผล เป็นสิ่งน่าภูมิใจ นี่เกิดการเกิดขึ้นของวัดป่าหนองชาด มีประโยชน์ในพุทธศาสนาจังซี่แหละ ฝึกฝนอบรม คนได้เข้าถึงศาสนาแท้ๆนี่คือประโยชน์ของของวัด ที่สร้างขึ้นมาวนมามาตักบาตรจังหันซื่อๆบ่มันสร้างวัดขึ้นมาให้ตักบาตรจังหันซื่อๆสร้างวัดขึ้นมาให้ได้มีคนได้ปฏิบัติเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรม ให้เข้าถึงพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าคือสิ่งสำคัญอันนี้ละวัตถุประสงค์ มองเห็นประโยชน์ตรงนี้จึงอดเอาเด้จริงๆบ่มักหรอกป่านี่มันบ่เย็นบ่คือป่าใหญ่ที่เฮาไปธุดงค์พุ่น ป่าพุ่นมันเย็นอยู่สำบายปานเข้าห้องแอร์เนาะ เขาไปอยู่ในพุ่นปานอยู่ในห้องแอร์ คันบ่มีบักเห็บเนี่ยโว้ยก็อยู่พุ่นละหมดปี <laughs> นี่ เนี่ยมันมีบักเห็บหลายแล้วป่าเฮานี่มีแต่หม้องร้อนๆในห่มก็ห่มบ่เย็น ห่มไม้สาดไม้กุงมันบ่ค่อยเย็นปานใด บ่คือป่าเบญจพรรณทางพุ่น ย่างเขาพอขึ้นไปฮ้อนเทิงโน่นน่ะวิทย์โน่นขึ้นไปแล้ว เย็นสวยเข้ามาเลยคือเข้าประตูห้องแอร์เข้าไปเนี่ย มันเย็นน่ะ จิตใจมันก็ดีงามกว่ากันภาระก็บ่หลาย อยู่ทางพุ่น อันนี้ว่าอดเอาอยู่นี่ เพราะว่าเห็นเล่งเห็นประโยชน์ ทวนที่สิเกิดขึ้นของพุทธศาสนาเนี่ยนะก็มาอดสาพยายาม เฮ็ดเอา ปากเพี้ยนเอา โยมหันเข้ามาหาอาถาธรรมใด นี่เอิ้นว่า เผยแผ่พุทธศาสนาได้ผล เอามื้อนี้บ่ให้ฟังซำนี้แหละ